สนับสนุนโดย คิดแคมป์อุปกรณ์ท่องเที่ยวและเดินป่า สวัสดีครับ การเดินทางของชมไทยแลนด์ในวันนี้นั้น น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบเดินป่าและความตื่นเต้นครับ เพราะเราจะพาเดินชมวิวผ่านสันเขาที่มีความแคบมากๆ และบีบหัวใจคนที่กลัวความสูง นั่นก็คือเขาช้างเผือก แห่งอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี
สวัสดีครับพบกับผมเอกชมไทยในรายการชมไทยสัญจรวันนี้สัญจรคนเดียวเลย แต่มีเพื่อนๆมามากมายนะครับ ตรงนี้คือจุดทางที่เราจะเดินไปที่เขาช้างเผือกนะครับ นี่จุดเริ่มต้นเลย มากันแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วก็นอนกันที่อชทองผาภูมินะครับ
เราออกเดินทางจากหมู่บ้านอีต่อง หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ และเดินลัดเลาะไปตามสถานีส่งก๊าซ ผ่านฝายเก็บน้ำ ถนนลูกรัง ป่าไผ่ และต้นหญ้าที่รกสูง เดินมาได้พักหนึ่งแล้วรู้สึกไงบ้าง
เฉยๆ
จริงเปล่า
สบาย ยังสบายอยู่เลยนะจะบอกให้ ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลยชิวๆชิว
สภาพต้นไม้ที่เดินมาตลอดสองข้างทางนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไผ่แล้วก็จะเป็นทุ่งหญ้า ไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่มากนักนะครับทำให้อากาศ ค่อนข้างร้อนทีเดียว แต่ก็ยังโชคดีที่มีลมพัดมาเป็นระยะระยะนะครับ เมื่อเดินมาถึงส่วนที่เป็นสันเขาแล้วนะครับ มองไปสามารถจะเห็นหมู่บ้านที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้ได้ แถวๆนี้คือจุดที่เราเดินมานะครับ
หญ้ามันสวยว่ะ
ไกลมากๆ
ขึ้นตรงนี้จริงๆเหรอเนี่ย
ตรงนี้นะครับทางค่อนข้างชันทีเดียว ใกล้จะถึงแล้วจุดที่เราจะไปตั้งแคมป์พักนะครับ
ครับหลังจากที่เราเริ่มเดินมานะครับ ก็ผ่านจุด แวะพักรับประทานอาหารกลางวันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ออกเดินมาใกล้ถึงแคมป์แล้วครับนี่ครับบรรยากาศแคมป์นะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราจะเดินขึ้นไปนะครับ ชมวิวด้านบนนะครับ เขาช้างเผือกนะครับ อ่ะไปกันครับ
ยังไหวอยู่ครับ จะถึงแล้ว
แต่ผมไม่ไหวแล้ว ตรงนี้คือ เขาช้างเผือก ที่มีธงอยู่นะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดไปทางขวาอีก
เป็นเขาช้างพายครับ
เขาช้างพายเดินไปได้ไหมครับตรงนี้
อ๋อเดินไปได้ครับ แต่ถ้าจะปีนขึ้นนี่เขาเรียกว่าเขาช้างน้อย
อ๋อ
กับที่กำลังจะขึ้นนะครับที่เขาปีนขึ้น
จุดนี้เรียกว่าเขาช้างน้อย
จุดนี้ครับเขาช้างน้อย
อ๋อเป็นจุดก่อนที่จะถึงที่พักนะครับ นี่นะครับ มองจากตรงนี้นะครับ ก็เป็นเนินสุดท้ายที่พี่เขาบอกว่าเป็นเขาช้างน้อย มองไปก็จะเห็นที่พักตั้งแคมป์ของเราในคืนนี้นะครับ ส่วนที่เห็นใหญ่ๆอันนี้ข้างล่างที่เลยไปอีกนิดนึงก็คือ เขาช้างเผือกนั่นเอง ดูยิ่งใหญ่อลังการดีครับ อีกเพียงอึดใจเดียวนะครับ เมื่อเราลงจากเขาช้างน้อยแล้วก็จะถึงจุดที่เรากางเต็นท์พักแรมกันในคืนนี้ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นั้นสามารถมองเห็นเขาช้างเผือกทั้งลูกได้เลยนะครับ ลมพัดค่อนข้างแรงนะครับ เย็นสบายดี สามารถที่จะเป็นจุดที่ชมวิวแล้วก็ถ่ายภาพกันได้นะครับ บริเวณนี้
ครับถึงแล้วครับจุดพักแรมแคมป์นะครับ ก็ระยะทางที่เดินมาก็มีขึ้นเขาบ้าง มีหญ้ากอหญ้าแหวกมาบ้างนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับ ที่นี่ปลอดภัยนะครับ เหมาะกับการท่องเที่ยวนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ดูมือผมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือดออกเต็มหน้าเนื้อเต็มเลยครับ